ครับมาพบกับ พี ที บี สิบสาม นะครับ ก็จะบอกว่าอันนี้เป็นหนีออกจากคุกของกิมนะ อีตัวม่วงๆเนี่ยมันชื่อกิมหรือมันชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับน้องๆ แต่อันนี้พี่จะแบบจะไปแบบไวๆเลยเล่นแบบไวๆเลยนะ ดูซิว่ามันจะจบเท่าไหร่นะ เพราะรู้สึกว่าแบบนี้เขาจะง่ายนะครับ แต่พี่จะบอกว่าอ่าโฆษณาเขาอะครับ ตรงขวามืออะคือแบบเขาเด้งบ่อยมากอะแล้วพอมันเด้งขึ้นมาคือมันกดไม่ได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมานับกันนะครับ ว่ามันทั้งหมดเนี่ยที่เล่นมาคือมันเด้งกี่รอบอ่ะหนึ่งแล้วนะเห็นไหมอันนี้คือกดไม่ได้นะครับ ถ้าเด้งคือพี่ต้องกดคำว่า no อ่ะเออถ้าไม่กดนะมันจะเล่นไม่ได้นะ มันจะเหมือนมันจะกดกระโดดไม่ติดนะครับ ก็ต้องคอยดูนะครับ ก็อ่าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของเกมพี่ให้เหลือแปดสิบละกัน เพราะว่าไอ้โฆษณาที่มันเด้งขึ้นมา มันไปเด้งทับกับไอ้ปุ่มที่เรากดเล่นเนาะ แล้วบางทีอะจังหวะถ้าสมมุติว่าอันนี้คือมันแบบแบบง่ายเนาะ แต่ถ้ามันแบบยากอะซึ่งมันมันไม่โอเคเลยครับน้องๆ ซึ่งมันเด้งบ่อยมาก เด้งและเด้งมาปิดตรงไอ้ปุ่มกระโดดอะซึ่งมันก็ไม่ใช่ไหมถูกปะเออ แล้วก็เดี๋ยวอ่ะตอนนี้คือจากร้อยร้อยคะแนนพี่ให้ร้อยคะแนนเลยนะ เหลือแปดสิบคะแนนแล้วอ่ะแปดสิบคะแนนเสร็จพี่หักไปอีกสิบคะแนน อันนี้ในส่วนตัวพี่นะ คนอื่นไม่เกี่ยวนะ เพราะว่าของพี่อ่ะจะเล่นอ่าที่ชอบมีตัวละครครับ เออ แต่อันนี้มันเขาไม่มีตัวละครเนาะ อ่ะสองแล้วนะครับน้องๆ โฆษณาเด้งมาสองแล้วนะครับ ก็อยู่ตรงที่เรากดนะ พี่ก็ต้องพยายามกดคำว่า no นะ เพราะมันก็ทับกับไอ้ที่เรากดปุ่มกระโดดนะครับ สองแล้วนะ เขาเด้งมาสองแล้วนะครับ ตอนนี้อ่าเกมนี้ของพี่ก็จะเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เพราะว่าไอ้คะแนน เจ็ดสิบ คะแนนแล้ว เพราะว่า สิบ คะแนนพี่ขอไม่ มันไม่มีตัวละครนะ ในส่วนตัวพี่นะ แล้วก็เอ่อโฆษณาเด้งเกินไปครับน้องๆ เมื่อกี้สองแล้วนะครับ เด้งไปสองแล้วนะ แต่โดยรวมแมปอะถือว่าโอเคนะครับน้องๆ ก็มีเป็นแบบหลากหลายแล้วก็ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะ มีลูกกิ้งอะวิ่งไปก่อนละอันนี้มันเป็นแบบง่ายนะครับ เพราะมันยังมีโหมดเดียวอ่ะ พี่เล่นผ่านแล้วมันก็มีโหมดเดียวครับน้องๆ คือไอ้อันแรกเลยที่เล่นไปทีแรกก็กำลังจะลงคลิปเนาะไปพลาดลบคลิปเรียบร้อยเลย งามไส้ต้องมานั่งเล่นใหม่เพราะโอบี้มันก็หาไม่ค่อยจะมีแล้วครับตอนเนี้ย ก็เดี๋ยวจะไปไล่เล่นระดับยากนะ เมื่อกี้เด้งมาสามแล้วนะครับ โฆษณาใช่ไหมสามละ อันนี้หมุน อ่า อันนี้พี่หมุน ถ้าหมุนติดอะเรายังพอหนีได้ทันนะ แต่ถ้าหมุนไม่ติดนะ โอ้โห รู้เรื่องเลยครับ ตอนนี้ก็คะแนนเหลือเจ็ดสิบคะแนนนะสำหรับพี่นะ แล้วก็เด้งมาสามครั้งนะครับ โฆษณา เดี๋ยวมาดูซิว่าจบทั้งจบเกมเลยเขาจะเด้งมาทั้งหมดกี่ครั้ง คือเขามา เด้งมาเพราะว่าเขามาทับกับไอ้ตรงปุ่มกระโดดพี่เนี่ยแหละ พี่ถึงรู้สึกว่าไม่โอเคเลย ไอ้ขนาดอยู่โฆษณาตรงหน้าจอตลอดบ่อยๆ เวลาเราตายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยยังรำคาญเลยครับ แล้วอันนี้มาขวางตรงปุ่ม กดตรงไอ้นี่เนาะ เราไปดูซิว่าเราจะได้กี่นาทีนะครับ ไปลุย อันนี้ตอนนี้ก็สามนาทีหน่อยๆนะ พี่ก็วิ่งอ่ามาแล้วครับ เด้งมาแล้วครับสี่ครั้งใช่ไหมโฆษณาเนี่ยกระโดดไม่ได้เอารัวๆเลยมั่วไปหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ต้องขึ้นมาตรงจังหวะกระโดดด้วยนะ คือแบบอือหือ อ่าน่าจะผ่านแล้วละตรงนี้ โอเค ตอนนี้ก็ผ่านไปสี่นาทีครับสี่นาทีหน่อยๆนะ กับปึ๊บ อ่าฮะ อ่าเมื่อกี้นี้คะแนนให้เท่าไหร่แล้วเจ็ดสิบแล้วนะ อ่า แล้วมาดูอันนี้ครับ อันนี้พี่หักเขาอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คืออีกยี่สิบคะแนนเลย เออ คือแบบ เอ้ย เออยี่สิบคะแนนพอ เพราะว่า แต่เอาจริงๆอ่ะมันมีความสำคัญมากเลยนะ ไอ้ไอ้บันไดน่ะ เพราะว่าถ้ามันมันไม่เอาไปมันปีนไม่ได้ครับน้องๆ ซึ่งมันเนี่ยมันบั๊กนะมันกดไม่ได้นะ เห็นปะเนี่ยพี่กดรัวๆเลยเห็นปะไอ้จุดขาวๆอ่ะอ่ะติดละ ก็ไม่รู้มุมไหนอะไรของเขาก็ไม่รู้นะยกบันไดอ่ะมาเด้งมาครั้งที่ห้าโฆษณาครับ นี่ถ้าไม่อัดคลิปให้น้องๆเห็นพี่คงหัวร้อนแล้วนะ คือมันเด้งอะไรมั่วตัวไปหมดนะ คือแบบโอ้โห อันนี้อ่ะแล้วทีนี้ยกนะครับ ทีนี้ยกบันไดได้นะ ตอนแรกยกบันไดไม่ได้นะ อืม ดีมาก ทีนี้อยากยกบันไดนะครับ โอเค วิ่งขึ้นมา ตอนนี้ก็ห้านาทีเนาะ กับอ่าถึงด่านพัดลมแล้วนะครับน้องๆ ไปตอนนี้คะแนนเกมเขาพี่ให้เหลือห้าสิบคะแนนนะ เพราะว่าไอ้บันไดเมื่อกี้นะ ถ้ามันหยิบไม่ได้เลยมันมาไม่ได้เลยอ่ะ ซึ่งมันมันไปต่อไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญครับ อ้าว มัวแต่โม้เนอะลืมกระโดดไปขวาเลย ก็คือมันเป็นมามาต่อครับ ก็คือมันก็เป็นบันไดที่มันเป็นสิ่งสำคัญ อ่าเด้งมาหกแล้วนะ ใช่ไหม คือมันเป็นสิ่งสำคัญนะคือมันต้องต้องหยิบมา ถ้ามันไม่หยิบมามันก็ปีนขึ้นไม่ได้ เพราะมันทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วถูกปะล่ะ มันก็ยังดีนะที่ฟุกไปกดโดนติด แต่เอาจริงๆพี่คิดว่ามันต้องเป็นบั๊กครับ เพราะว่าถ้างั้นนะเก้าอี้อย่างนั้นนะมันจะมายกอะไร ใช่ปะล่ะ อ่า อันนี้ถือว่าโอเคนะครับ ก็เป็นวาล์วรวมเลย อืม ประมาณนี้ รูป รูปเล่นแบบเกม พี่ให้เพิ่มอีกสิบอ่ะ ตอนนี้เป็นหกสิบคะแนนอ่ะ สำหรับน้องๆถามว่าเล่นได้ไหม ถามว่าเล่นได้ครับ แต่เดี๋ยวพี่ขอไปดูบอสก่อนว่าบอสมันเขี้ยวขนาดไหน ถ้าบอสมันเขี้ยวพี่ว่าน้องๆอาจจะแบบ เล่นยาก และไอ้บอส นี่นะ ไอ้ปืนอ่ะ ไอ้ปืนนี่มันปล่อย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  ไม่รู้ยิงปล่อยปล่อยอย่างเงี้ย โอ้โห ยิงไม่เคยโดนครับน้องๆ แล้วก็ต้องมาเล็งต้องมาอะไรอีกวุ่นวาย จริงๆนะ พี่ถึงบอกประ- ประสาทเสียเลยล่ะ อ่า อันนี้ก็ขอบคุณผู้ติดตามใหม่ครับ แล้วก็ผู้ติดตามที่ติดตามพี่มานาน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 ขอบคุณมากเลยครับ ก็วันนี้วันหยุดนะ ก็ พักผ่อน นอนเยอะๆก็ได้ครับ หรือว่าใครชอบทำอะไรเล่นเกมกีฬาอะไรได้หมดครับ วันนี้ก็พักผ่อนตามอัธยาศัยหนึ่งวัน พี่ก็มีหน้าที่ที่จะมาต้องลงเกมให้น้องๆดู ต่อไป เอาดูซิว่าอนาคตผู้ติดตามเราจะถึง ถึงแสนป่ะ เออ หวังเกินไปละใช่ไหม เอาแค่หมื่นหนึ่งก็คงดีใจในระดับหนึ่งแล้วล่ะครับ เพราะว่า ผู้ติดตามสำหรับคนหนึ่งนะ ก็คือเรา อ้าว อันนี้เท่าไหร่เจ็ดแล้วนะ ไอ้โฆษณาเด้งเนี่ย เจ็ดแล้วนะ อ่า ต่อ ต่อ เมาส์ เมาส์ต่อ ผู้ ผู้ติดตามเพิ่มหนึ่งคนก็เหมือนพี่ได้น้องๆ ได้พี่ๆเพื่อนๆอะไรมาเพิ่มอีกหนึ่งคนละครับ เพราะว่ามันก็เหมือนใน กลุ่มหนึ่งกลุ่มเนาะ ที่แบบโอเคมาติดตามกันอะไรกันนะครับ ก็ แค่นี้ก็เริ่ม โอ้โห ใจฟูแล้ว เออ ผู้ติดตาม สามพัน เนี่ย ก็ทุกคนก็น่ารักครับ แล้วก็ เออ พี่ก็จะเป็นอย่างเงี้ยของพี่ไปตลอดแหละ ก็ติดตามพี่ด้วยละกันนะ แล้วก็หาเกม โอบี้ มาเล่นกันอะไรกันนะครับ มีแนะนำอะไรก็มาบอกพี่ด้วย เอางามไส้แล้วพี่ติดท้องมันเนี่ย ติดบันไดเหรอ เอาติดเอา โอ้โห แล้วมันหนืดด้วยนะครับน้องๆ มันวิ่งช้า อ่า ถ้าแมปนี้นะ ไอ้บอสนะ พี่ว่าถ้าเล่นในคอมน่าจะง่ายครับ แต่ของพี่มันเป็นมือถือ เพราะมันเป็นมือถือแล้วมัน มันเหมือนมันชอบบั๊กเกี่ยวกับอันนี้แปดนะครับ ครั้งที่แปดแล้วนะ โฆษณา ชอบเด้งมาตรงปุ่มกดนะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็ย้ายได้ไหมอ่ะ ย้ายก็ไม่รู้นะ มันคงย้ายไม่ได้มั้ง ก็อยู่ตรงนี้แหละ เขาต้องการให้เราเห็นหรือเปล่าพี่ก็ไม่รู้นะ เออ จึ๊บ อันนี้ก็เขาตัดเลเซอร์ออกนะครับ ก็กระโดดง่ายหน่อย ไม่ต้องคิดอะไร หลับได้สักงีบหนึ่งเลย โอ้ย ลอยแบบไม่มีจุดมุ่งหมายเลยนะครับ อ่ะ อ้าว อึ๊บ อ่ะ โอเค คือตอนนี้ก็เก้านาทีแล้วนะครับ ก็เรา โอ้ย จะเจอบอสอีกนะ ไอ้บอสตัวนี้มันจะเป็นยังไงยังไม่รู้เลยครับ แต่ส่วนใหญ่บอสหุ่นยนต์ก็ต้องยิงแขนนะครับน้องๆ เดี๋ยวจะหาว่ายิงมันไม่โดน เออ มันไม่ติดอะไรประมาณเนี้ย คือน้องๆเห็นแขนมันสองข้างไง น้องๆต้องยิงแขนมันนะครับ บอสอะ อันนี้ก็ดีนะที่ไม่เป็นบั๊ก อ่ะ เด้งมาแล้วโฆษณาครั้งที่เท่าไหร่แล้วนะ แปด แปด เก้า เก้าแล้วเนาะ เด้งรัวๆครับ อ่ะ ไป วางไป อ่ะ ถึงบอสแล้วนะ ตอนนี้ก็สิบนาทีเป๊ะแล้วนะ ทำไมพี่รู้สึกว่ามันช้าจังวะ คือเราวิ่งยังไม่หยุดเลยนะน้องๆเนี่ย คือเราแบบไม่ได้ทะเลถลายเลยนะ เราโห มุ่งมั่นมากอะ เอาจริงๆอะ ถูกปะล่ะ มุ่งมั่นที่จะถึงเลยนะ อย่างที่บอกอะ พี่ก็งงเหมือนกันนะครับ ว่าทำไมมันนานนาน บาง บางอันนะนะ พี่รีบนะ รู้สึกว่าเขายากกว่านี้นะ เพียงเจ็ดนาที แปดนาทีเลยประมาณนี้นะ อันนี้เล่นปาเข้าไปสิบกว่าเลยนะ อืม อันนี้ก็งงเหมือนกันครับ อ่ะ โอ้ย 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 มันติดนะครับน้องๆ อือหือ เด้งแล้วแหละครั้งที่สิบละมา เออ อ้าว เลือดเต็มเลยเหรอ โอ้โห เอาเรื่องน้องๆ อันเนี้ยถือว่าเคี่ยวเลยล่ะ ถ้าเลือดเต็มอ่ะ ตายไหม จะตายไหม หมายถึงเราเนี่ยจะตายไหม ไม่ใช่บอสจะตายไหมครับ เอ้ย จึ๊บ อ่ะ แขนขาดไปข้างหนึ่งแล้วนะน้องๆ ใกล้จะปิดเทอมกันแล้วนะครับ น้องๆ ก็อย่างน้อยก็ฝากมาแวบๆดูพี่หน่อย อ่ะ เป็นกำลังใจให้พี่หน่อยนะ ให้วิวมันขึ้นๆหน่อย มันจะได้ดันๆดันๆไปไกลๆหน่อยนะครับ ก็จะได้มีเพื่อนๆน้องๆอะไรได้เพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้ อ่ะ ตาย เอาพี่เป็นอะไร โดนสะเก็ดระเบิดเหรอ อ่ะ โอเคครับ ขึ้นรถ อันนี้จะจบไม่จบไม่รู้นะ อืม อันนี้ขึ้นอีกแล้วไม่จบไม่สิ้น ถ้ารถสตาร์ทเครื่องอย่างนี้ก็คงต้องไปกระโดดตรงฮออีกแล้วครับน้องๆ ไป ทำอะไรได้ก็ไปให้หมด <laughs> ก็ แอดชื่อพี่มาได้นะ ชื่อพี่ในเกมก็ตัวที่มันอยู่หน้าปกคลิปพี่อะครับ เห็นปะเข้ามาในช่องพี่อะข้างบนอะที่มันเขียนว่า แอด คลิปแอด นั่นนะชื่อพี่นะ ชื่อในตัวละครพี่ ชื่อทุกเกมเลยครับ ก็มา มาเล่นกันเนาะ มาเล่นกันมา มาอะไรกันได้ครับ แต่พี่ต้อง ต้องบอกน้องๆอย่างนี้ก่อนนะ ว่าบางทีพี่ว่างอาจจะไม่ตรงกับน้องๆนะครับ คือบางทีพี่แวบเข้ามาหรืออะไรอย่างเงี้ย เออ บางที เพราะว่าพี่จะต้องตัดคลิปต้องอะไรด้วยครับน้องๆ แล้วก็คือถึงถามว่ามาเข้าไปเล่นทักทายกันได้ คือ อ้าว อันนี้เด้งเที่ยวไหร่พี่ก็ไม่ได้นับแล้วครั้งที่สิบเอ็ดแล้วมั้งใช่ไหมอ่า โอเคครับ อันนี้พี่ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์มาเม้นต์มาพูดคุยกันด้วยนะครับ คลิปนี้พี่ก็ฝากไว้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปนะครับ เพราะว่าวันหนึ่งพี่ก็ลงประมาณอย่างต่ำก็ประมาณสี่คลิปครับน้องๆก็ลงไปดูแล้วก็ไปเอาจริงๆไอ้คุณยายแกนนี่อ่ะพอพี่ลงไปแล้วมันเหมือนมันไม่ยังไม่แชร์ยังไม่เปิดการมองเห็นเท่าไหร่ครับ โอเคขอบคุณผู้ติดตามทุกคนด้วยครับ ไปละครับน้องๆสวัสดีครับ